เบิ่งความยาวครับ
โอ้นี่ครับยาวอีดี
เอาเบิ่งความยาวเบิ่งความอ่าง
ความยาวความอ่าง
เบิ่งความยาวความอ่างเนาะครับเนาะ
ครับผม
เส้นหลังตรงครับเส้นหลังตรงเส้นหลังสิตรง
ครับผมโอ้
หลังสิมีห่วงนี่ตามนี่ ที่เพิ่นว่าเนาะ
ครับผม
ข้อปลาเข็งเนาะ
ครับ
หลังปลาบูเนาะ สันปลาบูข้อปลาเข็งนี่ข้อปลาเข็งนี่
สวัสดีครับ ดร.ข้าว ดีจริงๆสำหรับ วัว
เอานี่ครับเบิ้งลักษณะแม่พันธุ์ควายงามนะครับเดี๋ยวให้พี่แก้วเพิ่นนี่ครับแนะนำนี่ครับ ต้องเบิ้งแค่ไหนแน่สิครับผม
เบิ้งเขาเบิ้งหน้าเขาครับนี่ ให้ท้ายอ้อมก่อน
ครับผม
ท้ายอ้อมกันครับ
นี่ ครับลำโตต้นโตเพิ่นนี่ครับหน้าเขาวงเขา ขาแข้งเล็บนี่ครับเบิ้งหน้าเขาเพิ่นคักแข้ง ปูนนี่ละเขามีแนวเกาความอัตโนมัติ <laughs> นี่ครับ หน้าเขาลำโต นี่ครับ นี่ พ่วงหางช่วงท้าย นี่ครับ นี่ครับเบิ้ง
นี่นะครับ
นี่ครับเบิ้งดากเบิ้งหางเอานี่ครับเดี๋ยวให้พี่เพิ่น
นี่ลักษณะควายงามนะครับ
แนะนำครับผม
นี่ควายแม่พันธุ์ นี่นะครับ
ต้องเริ่มต้นเบิ้งจากไซส์แน่ก่อนครับพี่
เบิ้งความยาวครับ
โอ้นี่ครับยาวอีดี
เอาเบิ้งความยาวเบิ้งความอ่าง
ความยาวความอ่าง
เบิ้งความยาวความอ่างเนาะครับเนาะ
ครับผม
เส้นหลังตรงครับเส้นหลังตรงเส้นหลังสิตรง
ครับผมโอ้
หลังสิมีห่วงนี่ตามนี่ ที่เพิ่นว่าเนาะ
ครับผม
ข้อปลาเข็งเนาะ
ครับ
หลังปลาบูเนาะ สันปลาบูข้อปลาเข็งนี่ข้อปลาเข็งนี่นี่ครับนี่
นี่ครับข้อปลาเข็งเนาะพี่เนาะ
ครับข้อปลาเข็งนี่ครับ
นี่ครับลักษณะข้อเพิ่น
นี่
จะเต็มดีสิบ่พี่
เต็มครับ
นี่ครับข้อเพิ่นลักษณะข้อ
หน้าเส้นหลัง
เส้นหลังนี่ครับ
น้ำเส้นหลังได้เลยนี่
นี่ครับนี่ครับเบิ่งเอานะครับเด้อ นี่ครับน้ำ ใส่หลังนี่บ่เหีย
ครับ
<laughs> นี่ครับเส้นหลัง
เส้นหลังแข็ง
หลังแข็งหลังตรง
เส้นหลังแข็งเสมอให้มันเสมอหน้าเสมอหลังแม่พันธุ์
ครับผม เสมอหน้าเสมอหลัง
ครับ ลักษณะ จับหางกันจับหางปิด อีจิ๋มเพิ่นนี่
ครับ
หางพัวยาวครับ
โอ้สิครับ
แหงยาวแหงยาวแหงดีครับนี่
เกือบลากพื้นเลยตัวนี้
ครับ เกือบลากพื้น
เกือบลากพื้นเลย
สะโพกใหญ่
สะโพกใหญ่
ครับสะโพกใหญ่จังหน่อย
บั้นท้ายหูดาก
บันท้ายทำบันท้ายใหญ่
นี่ครับ
ไอ้จิ้มน้อยๆอย่าไปเอาจิ้มใหญ่นะครับ ผู้เฒ่าไหม
ให้เลือกจิ้มน้อย
จิ้มน้อยๆออกลูกง่ายครับคลอดลูกง่าย
ๆครับ จิ้มน้อยๆนี่คลอดลูกง่ายนะครับสำหรับแม่พันธุ์ควาย
จิ้มน้อย ครับ
ดากว่ามันสางนะครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับ พ่วงหางเนาะต่อเลยครับ
สวาบ <coughs> สวาบนี่สวาบน้อยๆครับสวาบน้อยๆกินน้อยๆก็อิ่ม
นี่ครับ
สวาบน้อยๆกินน้อยๆก็อิ่ม
นี่ครับสวาเพิ่นจะอยู่ด้านซ้ายเสมอบ่พี่
ครับ ครับ
นี่ครับสวาเพิ่น
สวาบเนี่ยสองข้างทางนั้น
ครับข้างซ้าย นี่ครับสวาเพิ่นนี่ครับเบิ่งนำกัน
ไหนว่าดูดิ
นี่ นี่หน้าตา
หน้าตาครับหน้าให้มันโหนกโหนกโหนกมากทีครับ
นี่ครับ หน้าโหนก
ครับ
นี่ครับหน้าตา
หน้าโหนกหน้างามหน้าคือตัวอันคือตัวแม่หน้าคือตัวแม่ค่อยแม่เห็นคือตัวแม่จะคือค่อย จะคือตัวผู้ปานใด
หน้าตานี่ต้องให้มันหน้าตาคือตัวแม่
แม่นครับ
คันหน้าคือตัวผู้นี่บ่ได้
ได้อยู่แต่ว่ามันนั่ง
<laughs>
<laughs> ออกลูกมามันนั่งคือหน้ามันทึกๆกันนะ
นี่ครับให้มันหน้าหวานคือแม่
หน้าหวานคือแม่
นี่ครับโอ้นี่ครับ
ให้มันหน้าหวาน
นี่หน้าตา แม่พันธุ์เบื้องต้นม้วนปากม้วนแขวนี่ล่ะพี่เป็นจังได
ปากแขวอะปากใหญ่ครับปากใหญ่
การเลือกเนาะพี่เนาะ
ปากใหญ่กินหญ้าเก่งๆ
การเลือก ปากใหญ่ๆกินหญ้ากินเก่งนี่ครับแม่พันธุ์
ครับปากใหญ่เปๆ
ต้องเป๊ะๆนำนะครับเด้อ
ครับปากใหญ่เปๆปากใหญ่เปๆ
<laughs> นี่หน้าตาแบบนี้ละ นี่
อันพวกมีข้าง ยืนๆจังซี่ข้างจังซี่ข้างเข้าจังซี่ กับพยายามอย่าซื้อปานใดผู้เฒ่าว่า มันแพ้เจ้าของ
อ๋อถ้าเป็นข้าง
ข้างแหลมๆนี่
แหลมๆลงมา
ข้างเข้า
ครับ แต่ว่านั่นนี่
ครับ
งามแล้วนี่แบบนี้ที่เด็ดเลยอ๋อถ้าเป็นข้างเป็นเหมือนจะเป็นหนวดจังซี่บ่พี่
ครับ เป็นหนวดข้างเข้า
เป็นข้างเหมือนคนจังซี่บ่เคิน
แหลมๆ ข้างคนเอิ้นข้างคนข้างคน
อ๋อเคินข้างคน
มันแพ้เจ้าของ
ครับผมบ่ควร
บ่ควรซื้อ
บ่ควรซื้อ
สำหรับมือใหม่
ครับผม
ถ้ามือเก่าบ่กล้าแนะนำ
ครับ <laughs> เอามือใหม่ดีกว่า
<laughs> ถ้าพูดเลย เอามือใหม่มือใหม่
<laughs> สำหรับมือใหม่
สำหรับมือใหม่ข้างคนนี่อย่าซื้อ
ครับผม ครับผม
มันแพ้เจ้าของ มันแพ้เจ้าของมันแพ้จังไดกับบ่ฮู้แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นสอนมา
ครับผมเป็น
ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมา
ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนมานี่ครับ
หน้าเอิกไข
หน้าเอิกไข่นี่เป็นยังไงพี่หน้าเอิกไข่เฮา
นะ อย่าให้มันย้อนแห้งเด้อ
ให้มันกระชับกระชับ
การ เอิกมะพร้าวกระชับจังหน่อยอย่าให้มันย้อนแห้งถ้าอันพวกหน้าเอิกใหญ่ๆก็
อ๋อ
แล้วแต่มักแต่ว่าซุมื้อเขาเล่นเขาจะหน้าเอิกมันก็
กระชับหน่อยซะเนาะ
กระชับเลยกระชับแน่นๆครับไข
กระชับแน่นๆครับ
ขาหน้าไขกว้างจังซี่นะครับยืนกว้างบ่ยืนตรงๆบ่ให้มันคือตัวเอก
ไข่ นะครับ
อย่าเอาคือตัวเอก
ครับผมให้ขาตรงยืนตรงๆนะครับนี่
ขาตรงยืนตรง นี่มันยืนจังซี่นี่ครับนี่การยืน
ยืนงามเนี่ย นี่ยืนดี
มันสิบ่ตัวเอกหัวเข่าติดกันห้าม
เนี่ย ครับผม อ๋อนี่ครับ เพราะมันเขาติดกันอยู่สิ <laughs> ครับผม
ครับมันบ่งามมันบ่เป็นลักษณะควายงาม
นี่ครับอันนี้คือ ครบถ้วนเนาะ อัตลักษณ์ตัวนี้ ลักษณะเพิ่นเนาะพี่เนาะ
อัตลักษณ์ตัวนี้ครบ
เหลือตัวใดอีกบ่ครับนี่ ลักษณะเฮา ตัวใดอีกอยากแนะนำครับพี่ มือใหม่เฮา นี่ครับ มีหม่องใด
ส่งลูก
การส่งลูก
การส่งลูก
นี่ครับ อันนี้คืออัตลักษณ์เบื้องต้นที่สำหรับมือใหม่
ครับ นี่ควายงาม
เลือก ควายงาม ลักษณะควายงาม
หลังตรง
หลังตรง
หลังตรง คอใหญ่
คอใหญ่ นี่ครับ
ขาหน้าไข
ขาหน้าไข
เอิกกระชับ
เอิกกระชับ นี่ครับ
พวงหางใหญ่ยาว
พวงหางใหญ่ยาว
เออ ใส่พ่อได้ก็ดีจังซี่นะ
ใส่พ่อได้ก็ส่งลูกดี ปูนเลย คอเลย เข่าลงไป
เฮาก็ต้องบวกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์จักหน่อย
ครับผม
แม่พันธุ์เฮาก็ต้องดีพร้อม
ครับผม นี่ครับ
แม่พันธุ์เฮาก็ต้องดีพร้อม
นี่ งามดี ครับ แม่นี่ อันนี้เบื้องต้นนำกัน
นี่เบื้องต้นนี่ นี่ลักษณะควายงามงาม
ครับผม
แต่ว่างาม งาม ตัวนี้งามที่สุดในคอก
ครับผม
ความงามนะครับ ความงาม
ความงาม
งามที่สุด บ่ได้สูงใหญ่ดอก แต่ว่าประมาณนี่ 140 แต่ว่าบ่ได้สูงใหญ่ แต่ว่าความงามลักษณะเฮาเบิ่งควายงาม
ครับผม
เห็นจึงแต่เฮาเลี้ยงง่าย
นี่ครับ ตัวนี้เป็นควายหู
เฮาแก่ เพราะว่าเฮาบ่ได้แก่หลาย เฮาหาพ่อสูงๆมาใส่ เฮาหาพ่อพันธุ์สูงๆมาใส่
ครับผม
ใส่พ่อได้ก็ได้ ว่าแต่มันสูงจังซี่นะ
ครับ
นี่ล่ะ
งามทุกตัว นี่ ครับ ส่งลูกดีทุกตัว
ครับ
อัตลักษณ์ครบถ้วนนี่ครับ สำหรับควายงามตัวนี้ ที่เด็ด นี่ครับ
ถ้าบอกอันใดบ่ถืกบ่นั่นกะ <laughs> อย่าว่ากัน บอกตามความนั่นฮู้เจ้าของ
ครับผม บอกตาม นี่ครับ ประสบการณ์ของพี่เพิ่นโดยตรง นี่ครับ ประสบการณ์นี่ครับ นี่ละ ผู้เฒ่าเพิ่นถ่ายทอดวิทยายุทธมา
ครับ
นี่ครับ เอามันๆ ตัวนี้นี่ครับ